นะ
อัปเดตสั้นๆนิดนึง อืม
นะ
อัปเดตนิดนึงพี่เต่าอย่างความคืบหน้ากรณีผู้ช่วยเจ้าอาวาสรูปนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ลาสึกไปเรียบร้อยแล้ว อืมได้มีการรับรายงานตั้งแต่ช่วงไหนครับ
เราติดต่อกับพระตลอด
อืม
เราประสานงานกับที่นี่ตลอด
ทีนี้คือเบื้องต้นสาเหตุที่ของผู้ช่วยเจ้าอาวาสตัดสินใจสึกคือ
จะเดินไปทำไม
เป็นการลารับผิดชอบตามที่ข้อมูลข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไหมหรือว่า
นะ ก็ ท่านรู้ตัวว่าท่านต้องลาสิกขา
อืม
นะครับแล้วก็ เราวันนี้ที่มาพบกับหลวงพ่อเนี่ยเพราะว่าเราประสานงาน นะครับในการที่จะพูดคุย กับ ท่านผู้ช่วยที่สึกไปนะครับ เราต้องการข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อที่จะไปดำเนินการ ต่อว่า สีกาคนนี้มีพฤติกรรม ที่เป็นภัย กับ พุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้น เราคงจะต้องเก็บข้อมูลที่นะครับเพื่อที่จะไปทำงานต่อนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าวาดนะครับที่แล้วก็ท่าน พระครูนะครับที่ช่วยในการประสานงาน
อืม
ให้เรื่องนี้มันจบลง
เจ้าอาวาสครับที่ผ่านมาท่านผู้ช่วยที่สึกไปมีพฤติกรรมอะไรที่บ่งบอกว่าจะผิดบ้างไหมครับ
ท่านก็รับ ท่านก็ สึกไปแล้วและลาสิกขาไปแล้วนะครับเราไม่อยากจะไปพูดถึงพฤติกรรมอะไร
อืม อืม
เพราะท่านก็รู้ว่าท่านทำอะไรบ้างนะครับก็ถือว่า จบเรื่องนี้ไป
อืม
นะครับแต่ส่วนที่จะเป็นประโยชน์ก็คือการที่เราจะ เอาข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วเราก็ยังประสานงานกันต่อนะครับก็ขอ ให้ ท่านผู้ช่วยเจ้าวาดเนี่ยมาพบกับเราครับเราต้องการข้อมูล
อืม
แล้วในวันนี้ได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ไปไหมเอกสารหลักฐานเส้นทางการเงิน
เดี๋ยวเรากำลังประสานงานอยู่นะครับเดี๋ยวก็คงจะมีอะไรคืบหน้านะครับ
อืมคือหมายความว่า อาจจะขอข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ช่วยเจ้าอาวาสรูปนี้เพื่อขยายผลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เราประสานงานกันตั้งแต่แรกๆแล้วตั้งแต่ที่ท่านหนีไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาคุยนะครับให้
อืม อืม อืม
ให้ พวกเราได้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์
อืม
ต่อสัง ภาพรวมของสถาบันพุทธศาสนา
อืม
ประมาณนั้นคล้ายๆกันทุกรูปนะครับ
แล้วได้ถูกไถเงินไหมคะเรียกอะไรเงิน
เดี๋ยวรายละเอียดอย่าเพิ่งนะครับเอาเป็นว่าเราขอเป็นเรื่องของเรา ไว้เป็นเรื่องของการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน อันนี้
ขบวนการของสีกากอฟนี่ตัวสีกาเขาทำคนเดียวไหมคะหรือว่ามีผู้หญิงอื่นที่ร่วมขบวนการ
คงไม่ ถ้าถามว่าทำคนเดียวไหมทำคนเดียวแต่ถามว่ามีใครคอยรู้เรื่องนี้ไหมช่วยเหลือเรื่องนี้ไหมในการ ขับรถ พามา ชุนะเป็นเพื่อนมานั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็
อืม
เสือก๊อฟก็ไปทำงาน กลับมาก็พากลับอะไรพวกนี้ประมาณนั้น
อืม
น่าจะเป็น ผู้ช่วยเหลือ
อืมแต่ยังไม่เจอแบบว่าจ้างให้ผู้หญิงคนอื่นไปถ่ายคลิปแบล็กเมล์พระอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่เขาทำด้วยตัวเอง
อืมก็แสดงว่าเส้นเงินของสีกากอฟก็คือไม่ได้โยงถึงบุคคลที่3ที่4ใช่ไหมครับ
เรากำลังทำเรื่องนี้อยู่
อืม
เรื่องแรกเนี่ยที่เราทำก็คือเรื่องของ สถาบันพุทธศาสนา
ครับ
นะครับเรื่องวินัยสงฆ์ ครับส่วนเรื่องคดีเนี่ยเรามองว่า เราเดินครับ เราเดินทีหลังได้นะครับแต่เรื่องที่มันเสื่อมเสียต่อนั้น เราควรจะแก้ไขเรื่องนี้ก่อนนะครับ
มีพระรูปไหนพยายามที่จะเริ่มต้นการแจ้งความกับสีกาก๊อฟกลับบ้างยัง
เรากำลัง ขอความร่วมมือเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปพบเจ้าอาวาสทุกวัดหรือคนที่สนิท เพื่อที่จะขอความร่วมมือกับพระทุกรูปนะครับ
จะเริ่มเรียกพระที่เกี่ยวข้องมาสอบได้เมื่อไหร่อะคะ
ท่านตอนนี้ท่านคงยังตั้งสติอยู่แหละ นะเพราะว่าท่านยังตั้งสติอยู่ ไม่รู้ว่าจะให้ความร่วมมือหรือไม่ให้ แต่เราจะพยายามนะครับ
อย่างกรณีแบบนี้คือเป็นเรื่องของการขอความร่วมมือหรือว่าถ้าไม่มาเนี่ยจะต้องมีหมายออกไปได้ไหมครับหรือว่าร่วมมืออย่างเดียว
เดี๋ยวเราขอดูพยานหลักฐานก่อนนะครับเดี๋ยว ทำอะไรมันก็ต้องอยู่บนพยานหลักฐานที่เราสามารถที่จะทำได้ นะครับเราก็คงไม่นั่นอะไรที่เราเจรจาแล้ว เอาข้อมูลมาเป็นประโยชน์ ต่อรูปคดีเนี่ยเราก็จะทำนะครับวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือที่ดีนะครับ จาก ท่านเจ้าวาดแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเจรจานอกรอบกันนะครับ
หมายถึงว่าท่านเจ้าอาวาสช่วยประสานงานกับอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสให้ พูดคุยกับตำรวจอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ต้องช่วยท่านช่วยอยู่แล้ว
อืม
แล้ววันนี้ได้พูดคุยกันไหมคะว่าจะเป็นทางโทรศัพท์
ท่านช่วย พูดคุยท่านให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ เรา เดี๋ยวดูซิว่า จะสามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ไหม
หมายถึงกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
วันนี้ได้พูดคุยเบื้องต้นกันแล้ว
คุยแล้ว
ทางท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่าจะ
ไม่ใช่เราได้คุยกับพระที่สามารถติดต่อผู้ช่วยเจ้าวาดตรงนี้
อ๋อ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะมานั่งคุยกันว่าจะทำอะไรต่อไป
ครับ
นะแล้วเรามีจุดประสงค์อะไรที่เราจะทำเข้าใจดีกันแล้วนะครับ
อืม
มีแนวโน้มที่ดีที่จะได้เจอกับตัวเจ้าผู้ช่วยเจ้าอาวาสเลยไหม
ก็ภาวนานะครับอยากให้เข้ามานะครับเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นภัยต่อสถาบันพุทธศาสนานะครับเพราะว่าถ้าเรายังปล่อยให้ ไป อยู่ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็ไปสร้างความเสียหายอีกนะครับแล้วพฤติกรรมมันคล้ายๆกันนะครับมันอาจจะเป็น คดีหนึ่งได้นะครับเรามองไปอย่างนั้น
ท่าน
นะ
ผู้ช่วยมีทรัพย์สินอะไรของวัดติดตัวไว้บ้างไหมฮะ
ยัง
ที่ไป
นะเอาตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนนะขอ
ท่านไปสึกที่วัดไหนพอบอกได้ไหม
อืม
ไม่ถามไม่อยากถามนะครับเอาเป็นว่า สึกแล้วแล้วเราพอใจตรงนี้แล้วแล้วเราต้องการเดินต่อในเรื่องพยานหลักฐานทั้งหมด
อืม
นะครับ
อย่างที่วัดใหญ่
โน่นวัดนี่ ตอนนี้ผมบอกก่อนนะว่าข้อมูลที่เอาไปเล่นหลายๆวัดเนี่ยบางวัดยังไม่มีความเกี่ยวข้องหรืออะไร
อืม อืม
เดี๋ยวท่านเสียหายเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ออกมาน่าจะออกมาจากพวกผมมากกว่า
อืม อืม
ผมไม่อยากให้สื่อเดินหน้าเร็วเกินไป จนไปสร้างความเสียหายให้กับวัดที่ยังไม่เกี่ยวข้อง
อืม
เพราะฉะนั้น วัดไหนยังไม่แน่นอนหรือยังไม่เรียบร้อยเนี่ย
อืม
อย่าเพิ่งไปออกข่าว เพราะมันจะทำให้วัดท่านเสื่อมเสีย
อืม
เพราะฉะนั้น เราต้องช่วยกันรักษาสถาบันพุทธศาสนาของเราไว้นะครับ ใครไม่เกี่ยวข้องหรือวัดไหนไม่เกี่ยวข้องอย่าแตกตื่น จากเพจนู้นเพจนี้ ที่ บอกออกมาว่าวัดนู้นมีส่วนเกี่ยวข้อง ผมดูแล้วไม่เกี่ยวแต่เรายังไม่อยากจะพูดเพราะว่ามันเป็น เรื่องของการสืบสวน
อืม
เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งสตินะครับแล้ววัดไหนสึกแล้วไม่สึกแล้วเนี่ยก็ไปนั่นมันยังไม่มีความชัดเจนว่าสึกไม่สึก นะครับบางวัดก็มีการที่จะขอเรียกไปพูดคุย
อืม
นะครับอะไรพวกนี้เรากำลัง พยายาม เดินทุกเรื่องนะครับให้เป็นธรรมกับทุกฝ่ายเป็นธรรมกับพระด้วย
อืม
ตอนนี้รองเต่าสรุปได้ไหมคะว่าใน list ของตำรวจเนี่ยมีวัดไหนที่ยังจะต้องมีหลักฐานชัดเจนแล้วต้องให้สึกและยังไม่สึกอีก
เรามีการบ้านที่ต้องทำอีกเยอะนะ ยังไม่จบเท่านี้นะครับก็เอาที่นี้ก่อนนะ
สิ่งที่เกี่ยวโยงมาถึงผู้ช่วยวัดโสธรเนี่ยเป็นคลิปเสียงหรือวิดีโอหรือเป็นยังไงฮะ
อันนั้นก็เป็นอะไรที่ท่านผู้ช่วยท่านรู้แล้วท่านก็รู้ว่าท่านทำอะไรไปแล้วท่านก็สึกแล้วนะครับก็ สิ่งที่ดีๆที่เขาทำให้สังคมก็มีเยอะพระแต่อะไรที่มันพลาดไป เรา ก็รู้ว่าท่านพลาดไป นะครับแต่เราต้องมองโลกในแง่ดีนะครับว่าในเมื่อท่านทำผิดท่านสำนึกเนี่ยมันก็ต้องประชาชนก็ควรให้อภัย นะครับเพราะว่าคนเราไม่ได้ชั่วตลอดเวลาบางที มนุษย์นะครับมันก็ผิดพลาดไปได้ นะครับอาจจะ ด้วยมารยา ของสีกานะครับที่มาทำให้ไว้วางใจแล้วก็ มองพระนี่เป็นเหยื่อเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือว่า อย่า ลงโทษ รุนแรงด้วยสื่อหรือโซเชียลนะครับบางทีรับสภาพไปแล้วก็ต้องควร การอภัยและเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ให้เริ่มต้นใหม่ทุกคนมีเรื่องราวของชีวิต มีเรื่องที่ผิดมีเรื่องที่ถูก แต่ทุกคนก็สามารถที่จะแก้ไข นะครับในกลับมาทำในสิ่งที่ดีได้ อย่าไป ไล่บี้เขาจงไม่มีทางเลือกนะครับอย่าไปไล่บี้ ญาติหรือครอบครัวของคุณก๊อฟนะครับลูกเลิกอะไรพวกนี้นะครับอย่าไปไล่บี้ขอให้ตั้งสติแล้วก็ว่าเป็นเคสๆรายๆไปนะครับ
ค่ะแต่ณตอนนี้ของวัดโสธร
อย่าพึ่งเลยยังถามยังไงผมก็ไม่ตอบเรื่องพวกนี้นะครับเอาเป็นว่า มันเป็นเรื่องที่ผมต้องทำกันนะครับนะโอเคนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่ปิดอ๋อโอเค ไม่มันสว่างมองไม่ค่อยเห็นไฟ